สวัสดีค่ะ วันนี้หนิงขออนุญาตมาแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักกับ Ever Lash School ค่ะ Ever Lash School เป็นโรงเรียนสอนต่อขนตา และสอนทำการตลาดสำหรับธุรกิจร้านต่อขนตาค่ะ Ever Lash School พัฒนามาจากประสบการณ์ของหนิงที่อยู่ในวงการธุรกิจต่อขนตามามากกว่า 10 ปี และที่สำคัญนะคะ หนิงได้รวบรวมประสบการณ์ที่ได้ทำแบรนด์ Everlast Studio ซึ่งผ่านมาแล้ว 4 ปี และวันนี้ Everlast Studio มีลูกค้า 30,000 ราย ความรู้ความเข้าใจทั้งหมดที่สั่งสมจากประสบการณ์ส่วนตัวในวงการธุรกิจต่อขนตา และจากการสร้างแบรนด์ Everlast Studio หนิงได้นำมาทำเป็น Everlast School ไว้ที่นี่แล้วค่ะ และวันนี้นะคะ ไม่ว่าเราจะเจอเศรษฐกิจที่ดีหรือไม่ดี หนิงได้ผ่านการปรับตัวและทำให้ธุรกิจยังดำเนินต่อไปได้ และหนิงก็อยากนำความรู้ความเข้าใจตรงนี้ค่ะ มาแบ่งปันประสบการณ์ให้กับใครที่สนใจอยากเป็นช่างต่อขนตา หรืออยากทำธุรกิจร้านต่อขนตาค่ะสำหรับท่านที่สนใจ Ever Lash School สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับแอดมินได้เลยค่ะ เรามีทั้งคลาสสอนต่อขนตาและคลาสสอนการตลาดสำหรับธุรกิจร้านต่อขนตาให้กับท่านอยู่นะคะ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดสาระดีๆกับหนิงค่ะ